ใหม่ Nestle Extreme Nama อืม นุ่ม ละมุน ช็อกโกแลตนามะ เคลือบไอศกรีมดาร์กช็อกโกแลต เข้มข้น ชวนหลงไหล ละลายในปาก ตั้งแต่คำแรกที่สัมผัส อืม Nestle Extreme Nama นุ่ม อร่อยมาก ทั้งรสดาร์กช็อกโกแลตและรสวานิลา ในราคา ยี่สิบห้า บาท ซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือจะสั่ง Delivery ก็ได้นะ